ไปติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าของสงครามรัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะ แม้ว่าทางแคว้นเคอร์ซอนนั้นนะคะ ทางยูเครนจะสามารถเข้าไปยึดคืนได้จากการที่ทหารของรัสเซียนั้นถอนกองกำลังออกไป อย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางยูเครนก็บอกว่าประชาชนอย่าเพิ่งเฉลิมฉลอง เพราะว่าณปัจจุบันนี้ยังถือว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ นอกจากนี้นะคะมีนักวิเคราะห์ทางการทหารของสหรัฐอเมริกาได้มีการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นการที่รัสเซียนั้นถอยทหารกลับไป เพื่อที่จะไปทำกลยุทธ์ในการจะรุกใหม่ในต้นปีหน้าหรือเปล่า ไปดูภาพการเฉลิมฉลองของคนยูเครนสักนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาดีใจค่ะ ที่ท้ายที่สุดนะคะ ทางทหารยูเครนก็สามารถยึดคืนพื้นที่เคอร์ซอน กลับคืนให้เป็นของยูเครนได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าทางทหารของรัสเซียนั้นได้มีการถอนกำลังออกจากแคว้นคอซอนไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลยูเครนก็บอกว่าอย่าเพิ่งดีอกดีใจเกินไป เพราะวิกฤต และการสู้รบนั้นยังไม่จบ ที่ผ่านมาชาวยูเครนเชื่อว่าจะสามารถปลดปล่อยแคว้นคอซอนจากการยึดคืนของรัสเซียได้อย่างแน่นอนก็ตาม นอกจากนี้นะคะทางผู้บัญชาการกองทัพรัสเซียในยูเครนก็ได้ประกาศถอนกองกำลังทั้งหมดออกจากแคว้นคอซอน โดยจะเคลื่อนพลค่ะไปยังฝั่งซ้ายของแม่น้ำดนีโปรนะคะเพื่อรักษาชีวิตของทหารรัสเซีย แล้วก็คำนึงถึงขีดความสามารถในการต่อสู้ของกองทัพรัสเซีย ซึ่งถือเป็นการล่าถอยครั้งสำคัญมากๆนะคะของทางรัสเซีย ด้านประธานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของสหรัฐพลเอกมาร์คมาลีค่ะได้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่รัสเซียจะใช้การถอนทัพเป็นเพียงกลยุทธ์ในการจัดแถวรบเชิงรุกครั้งใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าในช่วงปีหน้า แต่ก็ยังมีโอกาสที่ทางรัสเซียและยูเครนนั้นจะยังคงมีการเจรจากันอยู่ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็ต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าการใช้กำลังทางทหารนั้นไม่ใช่หนทางเดียวที่จะนำไปสู่ชัยชนะ ทีนี้จุดเคอร์ซอนค่ะมีนักวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์นั้นเขามีการวิเคราะห์ถึงพื้นที่บริเวณนี้เหมือนกันเพราะว่าตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำนีเปอร์ใกล้กับฝั่งทะเลดำแล้วก็ใกล้กับคาบสมุทรไครเมีย ทางด้านมารีนามีรอนนะคะนักวิจัยทางด้านกลาโหมศึกษาที่ King College มหาวิทยาลัยลอนดอนบอกอย่างนี้บอกว่าการยึดคืนเมืองนี้จะเป็นการเปิดทางสู่การยึดไครเมียกลับมาหรือไม่เพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือเป้าหมายของยูเครนในสงครามครั้งนี้และก็มีการย้ำโดยเฟอร์เบสแมคเคนซี่นะคะอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพอังกฤษบอกว่าจากพื้นที่ภูมิรัฐศาสตร์ค่ะถ้าหากว่าสามารถควบคุมแม่น้ำนีเปอร์ได้ก็มีความสำคัญเพราะว่ามันไหลผ่านกลางประเทศยูเครนแล้วก็อาจจะเป็น การเปิดประตูสู่การยึดคืนคาบสมุทรไครเมียคืนจากรัสเซียหรือเปล่า โดยที่รัสเซียนั้นก็ยึดคาบสมุทรไครเมียไปนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไปตั้งแต่ปี 2014 นั่นเองค่ะ